ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยเวียดนามครั้งที่ห้านะครับเรื่องของการประชุมครั้งนี้เป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับท่านวรพันธ์ศรีวรนาถรองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้ท่านได้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบถึงภาพรวมความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างไทยกับเวียดนามในปัจจุบันค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ก็สำหรับความสัมพันธ์ไทยกับเวียดนามในปัจจุบันนะครับ ก็ต้องถือว่าความสัมพันธ์อยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ ไทยกับเวียดนามเนี่ยเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความใกล้ชิดกันนะฮะแล้วก็เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับ ทั้งสอง
ค่ะ
ครับ
ประเทศเนี่ย มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีความร่วมมือกันในหลายหลากหลายสาขานะครับ และล่าสุดเนี่ยนะครับ ได้มีการตกลงกันนะครับ ระหว่างสองประเทศที่จะยกระดับความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างสองประเทศขึ้นเป็นระดับหุ้นส่วนยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน หรือภาษาอังกฤษก็คือว่า Comprehensive Strategic Partnership นะครับ ซึ่งระดับนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระดับสูงสุดนะครับของเวียดนามนะครับที่มีกับต่างประเทศ โดยเรามีแผนที่จะประกาศการยกระดับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยในช่วงระหว่างการเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยทั้งสองประเทศนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีความร่วมมือกันหลายสาขานะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการเมืองความมั่นคงเนี่ยนะฮะ ได้มีการหารือและก็การแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงกันเนี่ยนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงประมาณ ยี่สิบ ครั้งเลยนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างที่สำคัญนะครับ ก็คือทางท่านประธานสภาแห่งชาติเวียดนามเนี่ยได้มาเยือนไทยอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ ท่านปานปรีย์ พหิทธานุกรนะครับ ก็ได้เยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนตุลาคม นะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อก่อนสงกรานต์นี้เองเนี่ยนะครับ ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามเนี่ยก็ได้มาเยือนไทยอย่างเป็นทางการเป็นการตอบแทนการเยือนของท่านรองนายกรัฐมนตรีไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรากำลังวางแผนนะครับที่จะให้มีการเยือนอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีไทยนะครับ ท่านเศรษฐาทวีสิน ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยในระหว่างการเยือนครั้งนี้เนี่ยจะมีการประชุมครม.สองฝ่ายนะครับ อย่างไม่เป็นทางการหรือ Joint Cabinet Retreat นะครับ ซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญมากนะครับ ในการขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างไทยกับเวียดนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการเยือนอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีไทย ควบคู่กับการประชุมครม.ร่วมไทยเวียดนามนะครับ อันนี้ในเรื่องการเมืองและความมั่นคง ในเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็ไทยกับเวียดนามเนี่ยมีความสัมพันธ์ด้านการค้าและการลงทุนที่ถือว่าใกล้ชิดมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในด้านการค้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยการค้าระหว่างไทยกับเวียดนามนะครับมูลค่านี่อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยเวียดนามเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับสองของไทยในอาเซียน นะครับ ส่วนไทยเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของเวียดนามในอาเซียนเลยครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เศรษฐกิจเราไทยกับเวียดนามเนี่ยมีการพึ่งพาอาศัยกันสูงมากนะครับยกตัวอย่างนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของสินค้าที่เราไทยนะครับส่งออกไปเวียดนามเนี่ย เป็นสินค้า ชั้นกลางนะครับที่นำไปสนับสนุนอุตสาหกรรมภาคผลิตเพื่อส่งออกเวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ย supply chain ทั้งสองประเทศเนี่ยมีความผูกพันกันอย่างใกล้ชิดมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในด้านการลงทุนนะครับไทยเนี่ยเป็นผู้ลงทุนต่างชาติอันดับที่เก้าในเวียดนามเลยครับมูลค่าการลงทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยการลงทุนของเวียดนามในเมืองไทยแม้ว่าจะยังไม่มากนักนะครับแต่ก็มีอัตราการเจริญเติบโตที่ที่ดีนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับก็คือบริษัทเวียดเจ็ตนะครับ
ค่ะ
บริษัทการบินเวียดเจ็ตเนี่ยก็มีแผนที่จะ ขยายเที่ยวบินนะครับเชื่อมโยงเมืองรองของทั้งไทยและเวียดนามนะครับเข้าด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของอุตสาหกรรมการบินในประเทศไทยด้วยครับเพราะเขาเห็นศักยภาพของ อุตสาหกรรมการบินในประเทศไทยครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ปีที่แล้วเองก็มีการเปิดตัวหอการค้าเวียดนามในประเทศไทยด้วยครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับกับหอการค้าไทยในเวียดนามที่ได้ตั้งก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการค้าการลงทุนครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องประชาภาคประชาชนนะครับก็ถือว่าใกล้ชิดอย่างมากนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ไทยเนี่ยเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของชาวเวียดนามเลยครับ
อืม ค่ะ
นะครับโดยมีชาวเวียดนามเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับมากกว่าหนึ่งล้านคนนะฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยชาวไทยก็ไปเที่ยวเวียดนามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปีที่แล้วเนี่ยเกือบ ห้าแสน คนครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยในประเทศไทยเรานะครับโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยก็มีคนไทยเชื้อสายเวียดนามอยู่จำนวนมากนะครับประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับซึ่ง
ฮะ
อืม
เป็น ตัวเชื่อมที่สำคัญเลยครับ ของมิตรภาพระหว่างสองประเทศนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยในภาคอีสานเนี่ยก็มีอนุสรณ์สถานของอดีตประธานโฮจิมินห์นะครับท่านอดีตประธานาธิบดีของเวียดนามครับถึงสามแห่งนะครับที่นครพนมอุดรธานีและก็พิจิตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวเวียดนามอย่างมากครับ แล้วก็มีการเพิ่งตั้งนะครับเมืองเวียดนามหรือเวียดนามทาวน์ แห่งแรกในโลกเลยนะครับ
ครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อ ช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็คือว่าไทยกับเวียดนามเนี่ย ก็มีความสัมพันธ์เมืองคู่มิตรนะครับระหว่างจังหวัดไทยกับจังหวัดเวียดนามเนี่ยถึงสิบหกคู่เลยครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับเป็นอันดับสองรองจากที่ไทยมีกับจีนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วพูดถึงการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยเวียดนามครั้งที่ ห้า นี้นะครับ มีไฮไลท์การประชุมยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยเวียดนามที่เพิ่งผ่านมานะครับ
ครับ
ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับก็สี่ประเด็นหลักครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือตามที่ผมได้ เรียนไปสักครู่นี้นะครับว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเห็นพ้องกันที่จะยกระดับความสัมพันธ์นะครับขึ้นเป็นระดับหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านหรือ Comprehensive Strategic Partnership ในระหว่างการเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ไทยจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับที่จะมีความสัมพันธ์ระดับสูงสุดนี้กับเวียดนามครับ
อืมค่ะ
แล้ว ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า เวียดนามเนี่ย เขาให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศที่เวียดนามเขามีความสัมพันธ์ในระดับนี้ด้วยเนี่ยเป็นล้วนเป็นประเทศมหาอำนาจทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นจีนสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้ อินเดีย รัสเซียและออสเตรเลียครับซึ่งอันนี้เนี่ยสะท้อนเลยว่าเวียดนามให้ความสำคัญกับความร่วมมือกับประเทศไทยอย่างยิ่งนะครับในส่วนของการเป็นยุทธศาสตร์ความ
ค่ะ
หุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านเนี่ยมีสองมิติที่สำคัญนะครับมิติแรกก็คือว่าทั้งสองประเทศเนี่ยจะเพิ่มพูนความร่วมมือกันนะครับในด้านเศรษฐกิจนะครับเรามียุทธศาสตร์ตกลงกันนะครับยุทธศาสตร์เขาเรียกว่าเรียกว่าสามเชื่อมโยงนะครับหรือเชื่อมโยงสามด้าน
ค่ะ
three connects นะฮะ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงกันที่จะตั้งคณะทำงานเพื่อผลักดันให้เป็นรูปธรรมนะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานครับ supply chain นะครับ โดยเฉพาะนะครับในด้านของปิโตรเคมี ในด้านการเกษตรในด้านอาหารครับ แล้วก็จะมีการเชื่อมโยงเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยครับกับภาคกลางและภาคใต้ของเวียดนามนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ด้านการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนระหว่างกันนะครับโดยจะเน้นในเรื่องของพลังงานสะอาด
ครับ
และก็เศรษฐกิจดิจิทัลครับอีกมิติหนึ่งนะครับของความร่วมมือนี้ก็คือว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยเราจะไม่มองแค่ความความร่วมมือทวิภาคีเท่านั้น
ได้
ครับ
แต่เราจะจับมือกันนะครับ ร่วมกันพัฒนา ภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและอาเซียนด้วยกันครับ โดยไทยกับเวียดนามเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงครับเพราะฉะนั้นสองประเทศเนี่ยจะจับมือกันแล้วนะครับแล้วก็ร่วมกันพัฒนาพื้นที่นี้เนี่ยครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะแล้วจะเห็นได้ว่าอย่างที่ท่านพูดนะคะว่าทุกๆประเด็นเนี่ยถือว่าไทยและเวียดนามเนี่ยเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งจริงๆค่ะแบบนี้แล้วเนี่ยมียังมีประเด็นไหนตกหล่นบ้างไหมคะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีแผนที่จะร่วมมือช่วยกันขับเคลื่อนกันในอนาคตค่ะ
ประเด็นที่ที่สำคัญอื่นๆนะครับก็คือว่าทั้งสองประเทศเนี่ย เห็นพ้องกันที่จะ ผลักดันให้บรรลุเป้าหมายทางการค้านะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
อืมค่ะ
นะครับโดยเราจะร่วมมือกันมากขึ้นนะครับในการอำนวยความสะดวกต่อการค้าและการเข้าถึงตลาดของกันและกันนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับที่เป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนไทยโดยตรงนะครับก็คือการเพิ่มโควต้าการนำเข้าสินค้าปศุสัตว์และสินค้าเกษตรของไทยครับ แล้วก็การทำความตกลงในการ ยอมรับสินค้าท้องถิ่นนะครับของกันและกันเนี่ยกล่าวคือว่าสินค้าโอท็อปของไทยนะครับก็จะได้รับการยอมรับในตลาดเวียดนามเพิ่มมากขึ้นครับนอกเหนือจากการส่งเสริมการลงทุนขนาดใหญ่ระหว่างกันครับ และโดยที่ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ฤดูผลไม้นะครับ ทางฝ่ายไทยเนี่ยได้ขอรับการสนับสนุนจากเวียดนามเพิ่มเติมนะครับในการอำนวยความสะดวกการขนส่งผลไม้ไทยครับไปไปยังจีนผ่านเวียดนามนะครับซึ่งทางฝ่ายเวียดนามเนี่ยก็ ตอบรับนะครับที่จะให้การสนับสนุนด้วยดีต่อไปนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับจะขออนุญาตเรียน ท่านผู้ฟังนะครับก็คือว่าทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีการพัฒนาความเชื่อมโยงด้านคมนาคมขนส่งนะครับจะมีการเพิ่มเที่ยวบินระหว่างกันมากขึ้นแล้วก็จะมีการพัฒนาเส้นทางเดินรถประจำทางระหว่างไทยลาวแล้วก็เวียดนามครับแล้วก็เส้นทางการขนส่งและการท่องเที่ยว ชายฝั่งนะครับระหว่างไทยกัมพูชาและเวียดนามด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อน ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาคครับโดยเรามีโครงการที่เรียกว่าหกประเทศหนึ่งจุดหมายนะครับหรือ Six Country One Destination อันนี้เนี่ยได้ได้คุยกับเวียดนามแล้วแล้วเวียดนามให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยในการเยือนครั้งนี้นะครับก็จะขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเศรษฐาทวีสินนะครับได้ หารือกับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามนะครับเกี่ยวกับ การเปิดเส้นทางบินตรงนะครับของสายการบินเวียดเจ็ตนะครับ จากเมืองต่างๆของเวียดนามเนี่ยมาลงที่สนามบินอุดรธานีครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งสนามบินอุดรธานีเนี่ยมีความพร้อมที่จะรองรับ เที่ยวบินจากต่างประเทศแล้วนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมองว่าถ้าไทยกับเวียดนามสามารถร่วมมือตรงนี้ได้เนี่ยจะเป็นการส่งสัญญาณที่ ชัดเจนมากนะครับว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยมีความจริงจังในการขับเคลื่อนการเชื่อมโยงในภูมิภาคและการท่องเที่ยวในภูมิภาคด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยตามที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับก็คือ ทาง ภาคอีสานของเราเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวเวียดนามชื่นชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถเปิดไฟล์
ค่ะ
บินตรงจากเวียดนามมาลงที่อุดรธานีได้เนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของภาคอีสานของไทย อย่างมากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศและการ รวมตัวกันพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ นี่คือเรื่องของผลการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยเวียดนามครั้งที่ ห้า นะครับ วันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านวรพันธ์ ศรีวรนาถรองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ